สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
มายาบันเทิง
นะคะ วันนี้วันที่หกแล้วนะคะพี่เต๋า
ใช่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เป็นไงบ้างคะสถานการณ์โควิดตอนนี
หนักขึ้นทุกวันค่ะ
้ เราก็ต้องทำใจใช่ไหมคะพี่เต๋า
ถูกต้องค่ะแจ็คได้ฉีดครบเข็มหรือยัง
ฉีดตรงไหนอะคะ
ฉีดตรงนี้มั้งคะ
อุ้ยถ้าตรงแขนน่ะหนูครบแล้วค่ะพี่เต๋าแต่เราก็ต้องกาดอย่าตกค่ะ
ตรงหน้าท้อง อ๋อ
เพราะว่าฉีดไปก็คือ
ตุย
ใช่ค่ะแม่ ก็ไม่เป็นไรค่ะนะเราก็ต้องสู้ต่อไป
เฮ้ยหลายคนทำไมเขาฉีดกันแล้วสองเข็มแล้วทำไมเขายังตุยกันวะ
ตุยติดไปเท่าไหร่ตุยเยอะแยะเลยแม่
โอ้ใช่ไหมที่ฉีดฉีดไปตุยหมดเลยเนาะ
ใช่ เออแต่ว่าชุดหนูวันนี้มันก็คือแบบเหมือนเข้ากับบรรยากาศตรงนี้เลยนะคะ
เออบรรยากาศมากเลยแจ็คไม่ควรเป็นนักข่าวนะแต่งตัวอย่างเงี้ย
หนูกะจะแบบบินไปที่อ่าภูเก็ตแซนด์วิชเอ้ยแซนด์บ็อกซ์อะแม่
แซนแซนด์วิชไม่ได้ค่ะ
หรอ
เพราะว่าที่นั่นเขาไม่นิยมกินแซนด์วิชเขานิยมกินฮอทดอก
เขานิยม ว้ายหิวจังอะข่าวแรกไงคะพี่เต๋า
<laughs> เออ อ่าคุณผู้ชมนะคะสำหรับข่าวแรกเลยนะคะหนิงนะคะหนิงปณิหนิงปณิตาธรรมวัฒนะเนี่ยนะคะเพื่อนสาวของเราสองคนนะคุณผู้ชมนะคะเผยความรู้สึกนะความสำเร็จของคู่จิ้นนะคะเข้มกับมุกนะคะที่สร้างกับมากับมือแต่ไม่อยากให้ใช้คำว่านะคะตนเป็นคนผลักดันเพราะเป็นการเดินไปด้วยกันนะฮะนะฮะเธอจริงๆเรื่องราวในชีวิตของหนิงปณิตาเนี่ย
ยายหนิงเนาะโอ้ ยาวมาก
มีมีเรื่องเยอะ
จริง
มีเรื่องมันกว่านี้เยอะ
ทำเป็นละครได้เลยอ่ะ
นะคะหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรม
อืม
เอาตีฟ้องร้อง
พี่
สารพัด
คือพูดไปไม่กลัวไอ้หนิงมันโกรธเหรอ
เออก็คุยกับมันตรงๆนั่นแหละเออนะฮะอ่ะไปฟังเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อเหรอ ค่ะ
อย่าใช้คำว่าผลักดันเลยหนิงว่าหนิงว่าเรา เป็นคนพายเรือเหรอหนิงว่าหนิงว่าหนิงว่าเราไปด้วยกันเราไปด้วยกันคือคือหลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าจุดเริ่มต้นในการที่ในการที่เราได้มาทำงานด้วยกันเนี่ยมันมีแรงกดดันอะไรหลายๆอย่างของคำว่าไม่ใช่ อ่าใช่ของคำว่าไม่ใช่เอาไว้ตัวละครไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คู่นี้ไม่ดีคือมันมีความอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกเราอ่ะก็รับรู้ด้วยกันมาตลอดแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเวลาเราทำงานกันเป็นทีมอ่ะทีมอ่ะถ้ามันจับมือด้วยกัน แล้วมันเป็นใจเดียวกันอ่ะมันจะไปรอด ใช่ไหมน้องเขาก็น่ารักที่ให้ความร่วมมือกับเราในหลายๆเรื่องด้วยแล้วตัวตนจริงๆของเขาเขาก็เป็นเด็กน่ารักจริงๆทั้งคู่ คือคือคู่เนี่ยหนิงก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ที่ที่ก็รักเหมือนลูกอ่ะด้วยด้วยถ้าหนิงแต่งงานเร็วเนี่ยสองคนนี้ก็เป็นลูกหนิงได้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ก็รักกันก็ก็รักแล้วก็พอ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 เห็นเห็นพัฒนาการการเจริญเติบโตของเขาในช่วงระยะเวลาแป๊บเดียวคือเหมือนก้าวกระโดดอย่างเงี้ยคนเป็นแม่เนอะมันก็ คนเป็นแม่คนเป็นพี่คนที่ได้ทำงานมาด้วยกันอะมันภูมิใจ มันภูมิใจมันภูมิใจที่ว่าเฮ้ยโอกาสที่มันมีแล้วเราร่วมทำด้วยกันเออเขาเขาทำได้นะหนิงจะพูดกับเด็กๆทุกคนที่ได้มาทำงานกับหนิงนะว่าเนี่ยสมมติหนิงได้มีโอกาสเป็นผู้จัดโอกาสของหนิงอ่ะอาจจะมีแค่ครั้งเดียวหนิงก็จะต้องทำงานเนี้ยให้ดีเหมือนกันฉะนั้น พี่เลือกหนูมาโอกาสที่หนูจะได้อยู่กับพี่ก็อาจจะมีแค่ครั้งเดียว ฉะนั้นหนูก็ต้องตั้งใจทำกับมันในชีวิตคนเราอ่ะบางคนอ่ะไม่มีแม้กระทั่งโอกาสแต่ถ้าใครที่ได้คำว่าโอกาสมาแล้วเนี่ย เมื่อได้รับมันต้องทำให้ดีที่สุดเพราะมันอาจจะมีแค่ครั้งเดียวในชีวิตโอ้โหมันเป็นความสุขของเราเลยนะคนที่มารักลูกเรารักน้องเราอะไรอย่างเงี้ยมันคือความสุขอ่ะเราหนิงเห็นเด็กพวกนี้เป็นลูกเป็นน้องอ่ะ แล้วหนิงเองหนิงเป็นพี่สาวคนโตหนิงเลี้ยงน้องหนิงมาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยนึกออกป่ะเราจะเราเราจะรักเขาเป็นอย่างนั้นอ่ะเหมือนคนในครอบครัวเราแล้วพอคนในครอบครัวเรามันมีคนที่เขาแบบรักอ่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันดีมันดีต่อใจ แล้วมันก็ดีแบบแล้วเราก็จะสอนเด็กๆพวกนี้ว่าเฮ้ยวันหนึ่งถ้าสมมติยูเจริญเติบโตไป ยูแม่งก็ต้องไปให้โอกาสคนเขาแบบนี้ช่วยเหลือคนอื่นเขาแบบนี้นะหนิงว่าสังคมมันจะโอเคนะหนิงสอนเด็กพวกนี้ทุกคนอย่างนี้หมดเลย เพราะว่าจุดของหนิงเองเนี่ยหนิงอาจจะไม่ใช่แบบหูเป็นหนิงไม่ได้แบบเป็นนางร้ายอ่ะในยุคของหนิงอ่ะนางร้ายไม่ใช่นางร้ายจะไปเทียบเท่านางเอกไม่ได้นะ ไม่เหมือนยุคนี้นะนางร้ายกับนางเอกคือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าตัวตัวละครเอกใช่ไหมนะสมัยนี้นะแต่สมัยหนิงนางร้ายก็คือนางร้ายนางเอกก็คือนางเอกแต่สิ่งหนึ่งที่หนิงได้รับ จากทางบริษัทดีด้าโปรดักชั่นคุณนุสราสังเวยบุตรคุณสยมสังเวยบุตรคือโอกาส ที่เขาไม่ได้ treat เราเป็นตัวละครที่ไม่ใช่นางเอกอะเข้าใจว่าหนิงได้โอกาสนั้นมาที่ทำให้หนิงปณิตามี มีตัวตนในทุกวันนี้ฉะนั้นอันนี้หนิงจำฝังใจเลยแล้วหนิงรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ถ้าหนิงถ่ายทอดออกไปให้ใคร แล้วเขาไปทำต่อเฮ้ยหนิงว่ามันโอเคมากนะ
น่ารักน่ารัก
อย่างที่บอกไปนะคะคือจริงๆก็ปั้นหลายคน
นาง นางมีอะไรนางเล่าให้เราฟังหมดนางไม่เคยปิด
จริง น่ารัก เออ
นางไม่เคยปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราคุยกับนางตรงๆนั่นแหละไม่มีอะไร
ใช่ ใช่ แล้วใครที่ไม่ค่อยตรงอะคะ
นะ เยอะแยะ
อย่างเช่น
เออโอ้ให้เอ่ยชื่อเลยวะแจ็ค เยอะเลยนะ
เออ เอาเป็นว่าผ่านไปแล้วกันนะคะ
โอ้นะคะ
ช่วงนี้ แม่งอะไรก็ไม่รู้มัน งอกขึ้นมาหนูว่าไม่มั่นใจ้เลยอะค่ะ
อืมเออโอ จะบอกว่าตัวเองนมใหญ่นะคะเออนะคะ
ใหญ่เหรอบ้าไม่ใหญ่เลยพี่เต๋าเออ
เออเออเออเมื่อไหร่จะไปไป up size
ไม่ให้โควิด
ฮะโอ้ย
กลัวอยู่ตอนเนี้ย
แม่หญิงลียังไปเลย
หรอ
อ่ะ แม่สีตางยังไป up หน้าเลยเออแล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวแจ็คล่ะ
อยากมากเลยตอนนี้แหละค่ะ
up size อ่ะ นี่ปกติกี่ซีซีนะ
มันลดลงแล้วค่ะ เมื่อก่อนมันบึ้มกว่านี้
กี่ซีซีตอนทำ
สองแปด
โอ้ยทำไปเลยห้าร้อยซีซี
โอ้โหก็อย่างนี้เดี๋ยวคะ
เอ อ
บ้า
ต้องอ่านข่าวเดินสัมภาษณ์อย่างเงี้ย เชื่อฉัน อืมโควิดไม่กล้ามายุ่งกับแกแน่นอน
เลิศเลิศ เอออ่ะข่าวที่สองค่ะ
นะคะ
จะพาไปดูมายาท็อปปิกค่ะ เราจะไปถามนะคะ น้องจูเนียร์ค่ะ ว่าจูเนียร์ทำยังไงเมื่อเจอบูลลี่นะคะ ซึ่งจูเนียร์ก็คือจูเนียร์ณปชัยนะคะศรีอริยะรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ
ฮะ
น้องว่าจะตอบยังไงอ่ะไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
ผมว่าอาจจะเป็นปัญหา ใหญ่หลักๆหนึ่งอย่างน้อยต้องติด top สามครับของเด็กสมัยนี้ เพราะว่านอกจากเรื่องนอกจากนอกจากเรื่อง sexual harassment หรือประเด็นสังคมต่างๆผมว่า social bullying เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ง่ายมากครับและยิ่งในสังคมยุคนี้ด้วยมันยิ่งปฏิบัติได้ง่ายมากขึ้นเยอะเลยครับคือผมว่ามันมันไม่ได้มีทางออกตายตัวว่าเวลาเราเจอสถานการณ์แบบนี้เราควรจะทำหนึ่งแล้วทำสองทำสามเพราะว่ามันแต่ละคนมันมีมันมันไม่เหมือนกันนะครับมันทุกคนมันทุกคนมันไม่เหมือนกันมีทุกคนรู้สึกกับสิ่งที่ดีและสิ่งที่แย่แตกต่างกันบางทีสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมผมไม่โดน attack คนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเออแบบนี่เรากำลังโดน attack อยู่นะก็ได้เพราะฉะนั้นผมว่าวิธีรับมือให้ดีที่สุดคือเราต้องมีสติกับสิ่งที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในในตอนนี้แล้วเราเราวิเคราะห์และคิดว่าเราควรจะหาทางแก้ในแบบของเรายังไงให้เรารู้สึกสบายใจและเราไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นครับผมว่าการแชร์ปัญหามันคือการหาทางออกหนึ่งหนึ่งอย่างของคนของคนเราเหมือนกันครับคือผมไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะแต่สำหรับผมการแชร์ปัญหาการได้พูดคุยกับคนว่าปัญหาของเรามันคือยังไงเพราะส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเจอปัญหามาทุกอย่างมันก็อยู่ในหัวเราเนี่ยแหละครับมันเราก็จะคิดวนไปวนมาคิดคิดนู่นคิดนี่แต่การได้พูดออกมาบางทีมันบางทีเวลาเราพูดออกมาเรากำลังจะได้รับคำตอบอะไรบางอย่างที่มันแตกต่างออกไปจากสิ่งที่มันอยู่ในหัวเรามากขึ้นครับ
เห็นไหมคะ น้องบอกว่าจริงๆแล้วการบูลลี่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะพี่เต๋า
ฮะ อุ๊ย
บางคนน่ะคิดสั้นทำไมคะทำไมเสียงดังจังเลยอ่ะ
มันก็บูลลี่มาตั้งแต่สมัยอดีตแล้ว
โอ้ <laughs> ต้องยอมรับให้ได้แต่เส้นบูลลี่ว่าเราแบบว่า
เออนะคะ สวยสวยเซ็กซี่เออนี่ทุกวันนี้เธอยังวิ่งข่าวอยู่นะเธออ่ะฉันเห็นอยู่ในรายการอ่ะ
เออ ใช่ใช่ก็ยังวิ่งอยู่บ้าง
เธอเหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่หนูชอบแม่
เหรอเธอไม่ชอบอยู่ออฟฟิศใช่ไหม
เพราะว่ามันแบบ ใช่เพราะว่ามันเราได้เจอเจอแบบผู้คนมากมายเหมือนที่เราอยู่แบบสถานที่แบบนี้ค่ะ
อ่า ฮะ เออเออฉันไม่ชอบวิ่งข่าวเลยหลังๆอ่ะ
เออ ก็ <laughs> ดีแล้ว
แก่แล้วไงเออ
เออ
มากันที่มายา Special นะฮะรวมดาวสาว
ค่ะ
จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะฮะเขาบอกว่าสวยครบเครื่องกันเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าไม่ว่าจะมีแต่คู่จิ้นเท่านั้นนะสำหรับช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วีนะฮะเพราะค่ายนี้ถือว่าเป็นแหล่งบ่มเพาะนะฮะบุคลากรของวงการบันเทิงชั้นดีโดยเฉพาะเลยทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะนะฮะเขาบอกว่าอันดับต้นๆเลยเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามีระบบเขาบอกว่าโดยเฉพาะฝากฟากนางเอกนะฮะที่ต้องบ่อกว่าสวยเก่งครบเครื่องไหมฮะไม่เป็นสองรองใครมากันที่คนแรกเลยแล้วกันนะฮะ
อืม ค่ะ ใช อืม ค่ะ ใช่น้องมุกวรณิตนั่นเองนะคะน้องมุกคนนี้กำลังโด่งดังเลยนะคะกับซีรีส์นายขาอย่าอ่อยนะนี่พูดชื่อผิดนะคะแต่ว่าซีรีส์ประมาณนี้นี่แหละค่ะ
เออเลิศ ค่ะ
ซึ่งนะคะน้องมุกเนี่ยเป็นน้องสาวของคุณเมฆค่ะซึ่งการแสดงของเธอเนี่ยโอ้โหเขาเรียกอะไรมีมากมายหลากหลายมากเขาเคยเล่นละครกับอาหนิงมามาก่อนนะอาหนิงนิรุตใช่แล้วตอนนี้ก็
ฮะ อ๋อเหรอคะอ๋อเหรอคะ
กำลังดังมากแล้วก็เป็นขวัญใจวัยรุ่นนะคะที่สำคัญค่ะน้องมุกนะคะมีความสามารถทางด้านการร้องเพลงด้วยนะคะถือว่าเป็นเจ้าแม่เพลงประกอบละครประจำค่ายไปแล้วละจ้า
ค่ะ อ่านะคะมากันต่อนะเจนรมิดานะคะพูดถึงสาวเจนเนี่ยสิ่งแรกที่หลายคนคิดถึงก็คือความน่ารักสไตล์สาวหมวยลูกครึ่งไทยไต้หวันนะคะแต่ก็ไม่ใช่มี character ที่น่ารักเพียงอย่างเดียวของเธอนะฮะเมื่ออยู่ในบทบาทนักแสดงเธอคือนางเอกที่ขายได้ทั้ง
ค่ะ
character ดราม่าและก็สายแซ่บนะครับส่วนในบทบาทของเจนนะฮะแห่งวงนะฮะอ่าซีรีส์ใช่ไหม
อืม ใช่
เธอก็กลายเป็นไอดอลของสาวๆหลายๆคนให้หลงรักไม่แพ้กับบทบาทในการแสดงเลยทีเดียวครับ
ค่ะมาดูกันต่อคนที่สามนะคะน้องน้ำตาลทิพนารีวีระวัฒนโนดมค่ะต้องบอกว่าเรื่องดราม่าไว้ใจน้ำตาลได้เลยค่ะเพราะว่าเธอเป็นสาวหน้าหวานนะคะที่รับบทบาทแนวนี้แล้วตีบทแตกกระจุยเลยค่ะผลงานที่ผ่านมาของเธอนะคะใน Who Are You ก็ทำแฟนๆตะลึงในความเก่งของเธอนะคะ
ค่ะ
ส่วนนอกจอค่ะสาวน้ำตาลก็ต่างจากลุคในจอสุดๆค่ะเพราะว่าเธอเป็นคนอารมณ์ดีขี้เล่นนะคะและที่สำคัญนะคะไปไหนมาไหนก็หัวเราะตลอดเลย
ค่ะ หัวเราะทั้งวันหัวเราะทั้งวัน เห็นรถวิ่งผ่าน เห็นหมานอน
เอออันนั้นไม่ใช่แล้วแม่เออ
เออนะคะ อ่าน้องอ้ายใช่ไหมคะ
ใช่อ้าย
สรัญชนานะฮะเป็นอีกหนึ่งสาวช่อง จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะฮะที่หลายคนนะยกย่องว่าเธอเนี่ยเสียงดีสุดๆเพราะสาวอ้ายเนี่ยมีน้ำเสียงไพเราะในหลายมิติเลยทีเดียวนะฮะจะเป็นเพลงน่ารักน่ารักหรือจะเป็นเพลงนะสื่อถึงอารมณ์ดราม่าเธอก็สามารถที่จะถ่ายทอดบทบาทออกมาได้อย่างได้หมดจดเลยทีเดียวนะฮะส่วน่เรื่องการแสดงก็กินกันไม่ลงเลยทีเดียวกับเสียงเพลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม ใช อืม ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนที่ครบเครื่องแบบสุดๆเช่นเดียวกันครับอืม
โอ้โหนะคะและนี่คือสีนางเอกของค่าย จี เอ็ม เอ็ม นะคะยี่สิบห้าที่กำลังโด่งดังอยู่ตอนนี้นะคะซึ่งอนาคตเดี๋ยวก็มีเราสองคนไปเล่นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าเราเป็นนางเอกอยู่ช่องของเสี่ยนะคะเออ
อุ้ยเสียไหนอะคะ
อู๊ดมั้งคะ
อุ๊ยไม่อยู่แล้วแม่เอาเป็นว่านี่แหละค่ะคือทั้งหมดของรายการเราแต่อย่าเพิ่งไปไหนเพราะว่าช่วงหน้า
<laughs> ค่ะ อ่าแจ็คกะลินจะยืนยืนอยู่ที่นี่ถึงถึงตีห้านะคะ
โอ้โหขายไม่ได้นะแม่ตอนนี้เนี่ยขับรถเข้ามาในซอยเนี่ยงงมากสี่โมงเย็นทำไมเงียบขนาดนี้
เงียบ เงียบเงียบโรงเรียนเขาปิดไงเขาก็เขาให้เรียนที่บ้าน
อ๋อ แล้วร้านมันก็ปิดหลายร้านกันนะ
ร้านอาหารนี่จะไปก่อน เป็นเสร็จเป็นธุรกิจที่จะไปก่อนอันดับแรกเลยนะคะ
สงสารเนาะ อืม เป็นกำลังใจให้นะคะถ้าเครียดก็เปิดดูแล้วค่ะ
อ่าแล้วคุณผู้ชมนะจะได้เครียดกว่าเดิมนะคะวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีคร
กราบค่ะ
ับ